ต้มซุปเปอร์หม้อไฟนะคะ แล้วก็มีปลาหวานทอดหรือเปล่าเอ่ยหมูแผ่น
มี
ขอโทษนะคะปลาหวาน
เบาหวานไม่มีมีหมู
หมูแผ่นสองจานเลยนะ แล้วก็เป็ดพะโล้หรือเปล่าจ๊ะ
มี
ค่ะ ข้างล่างเป็ดหนูขอประทานโทษค่ะ โอเคสตอพริกแกงกุ้ง300 บาทตัวเอง แล้วก็มีจับฉ่ายมีหน่อไม้มีไข่ตุ๋นแล้วก็มีผักบุ้งต้มหน่อไม้ตรงนี้ใช่ตันกระเทียมหรือเปล่าคะ โอเคค่ะ ข้างล่างเป็นปูดองนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวมี1 2 3อันนั้นคืนถ้วยหนึ่งข้าวมีทั้งหมด5ถ้วย25 บาท แล้วก็มีโซดานะคะ20น้ำสไปรท์10 บาท น้ำส้ม30 บาท แล้วก็น้ำแข็ง20 บาท น้ำโค้กข้างล่างกับน้ำขวดเล็กเพิ่มอีก20 บาท แล้วก็เหล้าหนึ่งแบน320 บาทกลับบ้านมีเป็ดพะโล้80ต้มหน่อไม้50สตอ90เป็ดพะโล้8ซุปเปอร์104หมูแผ่น6หมูแผ่น6จับฉ่าย5หน่อไม้5ไข่ตุ๋น3ไส้ตัน9หน่อไม้5ผักบุ้ง40ปูดอง150หมดแล้วค่ะ มีข้าวนะคะ1 2 3 4 5 25 บาท แล้วก็มีน้ำรวมกันเป็น1 2 3 4 5รวมกันกับโซดาเลยนะคะ เป็น50แล้วก็มีน้ำส้ม30 บาท น้ำแข็ง20 บาทเหล้า320มีต้มหน่อไม้กลับบ้านเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้สตอหมูแผ่นหมูแผ่นซุปเปอร์จับฉ่ายหน่อไม้ไข่ตุ๋นไส้ตันต้มหน่อไม้ผักบุ้งไฟแดงแล้วก็มีปูดอง
เท่าเดิมไหม
1465ค่ะชัวร์